แต่นี่ความรู้สึกของพี่นะพี่คิดว่ามันเป็นพรหมลิขิตจับแล้วทำไมลุงพล
ใช่ ใช่ ใช่ทำไมถึงเป็นใช่
กลับดังขึ้นมา แล้วเขามาเกิดในจุดนี้ไง
บาง ใช่มันมาเกิดจังหวะเวลามันให้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ทุกคนจะมาชอบสิ่งเดียวกันมันเป็นไปไม่ได้
ใช่ครับ
ไม่ชาวบ้านกกอกเขาก็มีรายได้เนาะดูแล้วนะก็โอเคนะ
ครับ นะ ครับ
ชาวบ้านกกอกเขามีรายได้ขึ้นฮะ
มาจากไหนครับเนี่ย มาจากไหนครับ
พี่มาอยู่มุกนี่แหละแต่ว่าพี่ติดตามข่าวตลอดแล้วพี่มา3
อ๋อ ใช่
รอบแล้วแต่พี่ชอบตรงไหนตรงที่ว่าเนี่ย
อ๋อ
คือทุกคนนะคือนี่
ใช่ที่ผมมานี่
ทุกคนมันรู้แก่ใจใช่ไหม
ครับที่ผมมานี่
ที่ไม่สามารถพูดได้ไง
ใช่ที่อย่างผมมานี่ผมก็ชอบความมาดูความเจริญของที่นี่
ใช่ความเจริญแต่ก่อนเขาไม่ได้เป็นแบบนี้นะเออใช่
ครับ ที่ผมมาติดตามเนี่ยก็อย่างนี้แหละครับผมไม่ได้ติดตามคดีอะไรนะ
ใช่ ไม่ได้ติดตามคดีอะไรคือแบบเหมือนเดี๋ยวนี้เหมือนธรรมดาละ
ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
แล้วก็ไม่เคยเบื่อดูอมรินทร์ทุกวัน
ใช่ ใช่
รีบมา สองทุ่มครึ่งหรืออะไรกับช่อง32ก็ดูส่วนมากจะอมรินทร์มากกว่าพูดความจริงเนาะ
ครับ เรามาเนี่ยคือเราเห็นความเจริญความแตกต่างที่มันเกิดขึ้นนี่เราก็
ใช่ความแตกต่างใช่แล้วทีนี้มันมาคราวก่อนไม่ได้เป็นแบบนี้พอมาคราวนี้เป็นอย่างนี้มาครั้งที่4เป็นอย่างนี้
ครับ ใช่ ครับ
ช่วงที่เต่างอยก็ไม่ได้เป็นแบบนี้
ครับ
แล้วก็
นี่ดูเนี่ยอย่างผมมาเห็นอย่างเงี้ย
ชอบมากแล้วก็ จะมาช่วยซื้อสินค้าชาวบ้าน
มีความสุขมากเลยเนี่ยใช่ใช่
เขามีอะไรสินค้าที่แบบพื้นเมืองนะ
พื้นเมืองเราของบ้านๆเรานี่แหละ
ทางเราของเราเนี่ย
ครับ
อย่างพี่เนี่ยเลี้ยงวัวเป็น10-20ตัวนี่พี่จะ
อ๋อครับ
มาขนกล้วยที่นี่เลย
ครับอืม
มันก็ไม่ได้ไกลนะมันก็โอเค
ครับ
แล้วก็ คดีอะไรก็เหมือนธรรมดาแล้วตอนเนี้ย
ใช่ครับ ติดตาม YouTube มั่งหรือเปล่าครับนี่
ตาม
ฝากช่องก๊อกก๊อกนิวด้วยนะครับ
เอาเหรอก็ก๊อกนิว
ครับ
มีพี่ได้ป่ะเนี่ย
<laughs>
พี่คิดว่าแบบพี่มาเล่นกันอะไรอย่างนี้
ไม่ <laughs>
อ๋อก็ก๊อกนิวใช่ไหม
ครับก๊อกก๊อกนิวครับ
โอเค
เขียนว่ากกอกนั่นแหละครับเป็นภาษาอังกฤษ
ใช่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 
ครับ
ในเตาใหญ่
ฝากติดตามด้วยครับ
ค่ะค่ะค่ะเดี๋ยวติดตามชอบชอบชอบ
ครับ
เดี๋ยวไปดู
ผมก็ชอบ
อากาศดีด้วยไงบรรยากาศดูสิ
ครับ ครับ
รถมา
แฟนคลับคึกคักมาก
ลุงพลเขาก็ติดดินเหมือนเดิมเขาเนาะ
ครับ คนเข้าถึงง่ายไง
ใช่ใช่
คนเข้าถึงง่ายแบบ
ใช่
ใครจะถ่ายอะไรแกอะไรอย่างเงี้ยแกแบบ
ใช่
ไม่ปฏิเสธเลย
ใช่
ติดตามได้ตลอด
ไม่แกมีตรงนี้ด้วยเนี่ยแกมีไอ้ตรงขมับของแกน่ะ
ครับ ครับ คนไอ้ขนสีขาวสีเงินสีทอง
ใช่ ตัวเล็กๆเนาะไม่น่าเชื่อว่าเขากรีดยางเนาะ
ใช่ไหม แก ใช่
เหมือนพี่เลยพี่ก็หาเห็ดแล้วไม่เชื่อไง
แกมาอย่างเงี้ยคือแฟนคลับทุกคนสามารถเข้าหาได้ตลอดเวลา
ใช่ใช่
ที่ผมสังเกตนะที่ผมดูอยู่เนี่ย
แกไม่หยิ่งแต่บางคนนะ
ครับ
ถ้าว่าดังแล้วโหฉันมุดอยู่บ้านฉันไม่ออกมา
ใช่ ใช่
อันนี้เขากันเอง
คือเข้าถึงคนถามอะไรแกก็ตอบ ได้หมด
แต่นี่ความรู้สึกของพี่นะพี่คิดว่ามันเป็นพรหมลิขิตจับ
ใช่นั่นแหละคิดเหมือนผมเลย
พรหมลิขิต พรหมลิขิตทำไมน้องชมพู่เสีย
ใช่
แล้วทำไมลุงพล
ใช่ทำไมถึงเป็น
กลับดังขึ้นมา
ใช่
แล้วทำไม
บางคนมาว่าแกว่าเออหากินกับอะไรคนใดเงี้ยไม่ใช่ไม่เกี่ยวเลยนั่นแหละผมก็ว่ามันไม่เกี่ยวใช่มันเป็นบุญใช่ไหมผมว่ามันเป็นบุญที่เราสะสมครับ
ไม่ใช่ไม่ได้เกี่ยวกับแกเลยแล้วงั้นเราก็อย่ามาสิ ใช่ เป็นอะไรของเขาแล้วเขามาเกิดในจุดนี้ไง
ใช่มันมาเกิดจังหวะเวลามันให้อะไรอย่างเงี้ยผมคิดแบบนั้นนะครับ
ใช่ ใช่เหมือนกันแล้วนี่เขาก็บอกว่าทำไม
อืม ครับ
แล้วลุงพลบางคนก็บอกโอ้ไม่ชอบเห็นก็ยกขาใส่แล้วบางคนก็บอกว่า
อืม
คนทุกคนจะมาชอบสิ่งเดียวกันมันเป็นไปไม่ได้ใช่
ใช่ ครับ
เออนั่นแหละเป็นผู้ต้องสงสัยอย่างนี้อ้าวเขาตำรวจเขายังไม่ได้บอกเขานี่
อืม ครับ
ว่าเขาฆ่าใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าใครฆ่าเลยเออแล้วก็มาดูเราไม่ได้มาเราก็ไม่เกี่ยวกับคดีเลย
นั่นแหละ ก็นั่นก็แล้วแต่เราก็ไม่เกี่ยวแล้วผมก็ไม่สนครับ
ใช่
ใครจะว่าคนนั้นเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ผมไม่สนนะครับ
ไม่สนใช่เรา
ผมมานี่ผมก็มาอย่างนี้แหละมาติดตามชีวิต
ใช่มาติดตาม
อ่า
ชาวบ้านใช่วิถีของเขาใช่
ชาวบ้านกกอกเราอะไรมีวิถียังไงเจริญยังไง
ที่ขึ้นถึงนู่นที่ถึงเขาแล้วก็มาดูเออมันก็เป็นไปไม่ได้เรารู้แต่เราพูดไม่ได้ว่าใครคนเป็นคนทำทุกคนก็คือมีแต่สันนิษฐานสันนิษฐานใช่
ใช่ อืม ครับ ครับ ใช่ ใช่
อยู่นะแกก็ไปเห็นไหม
ก็ เรื่องของคดีก็เป็นให้หน้าที่ของเจ้าหน้าที่เขาตำรวจเขา
หน้าที่ใช่หน้าที่ของตำรวจใช่ แต่ลุงพลก็
เราไม่มีสิทธิ์โซเชียลอะไรต่างๆก็ไม่มีสิทธิ์ตัดสิน
แล้วทำไมลุงพลต้องไปติดตามอ่ะเขาก็อยากจะหลุด
ครับ
ข้อกล่าวหาใช่ไหมล่ะ
ใช่
ข้อกล่าวหาที่ว่าเขาบอกว่าเป็นผู้ต้องสงสัย
ผมชอบจังเลยแนวคิดเหมือนผมเป๊ะเลยค่รับแนวคิดเหมือนกันกับผมเลยคือ
ใช พี่จะว่างพี่มาเลยได้นี่ว่างว่าพี่มาเลย
ครับ
นะอันนี้กกอก
ก๊อกก๊อกนิวครับ
YouTube
กกนิว
กกอกนิวเออ
กกอกก๊อกก๊อกกกอกนิวครับ
กดนิว
ฝากช่อง
อันนี้ยาชิ
จะให้
ด้วยนะครับ
สลา
กดไลค์กดแชร์ใช่ไหม
จะกดติดตามไง
ครับ กดติดตาม
ติดตามใช่ไหม
ใช่กดกระดิ่งด้วย
ครับ
กดกระดิ่ง
ชอบ
ครับ
ด้วย
ครับ
เออ
ถ้าชอบแล้ว
ผมก็จะมาติดตามนี่แหละก็คือวิถีชีวิต
เห็นเขา
นี้ไปเรื่อยๆนะครับ
3 รอบแล้วมากี่ครั้งก็เห็นเขาเขาอยู่จะอยู่หน้าบ้านแต่เขาก่อนไม่ได้ทักเขา
ครับ ครับ ครับ
แล้วก่อนพี่ก็ใส่
แล้วจะได้ทักเนาะ
กางเกงวอร์มชมพูไงก็จำได้เขาอยู่
ครับ ครับ <laughs> ก็งี้แหละแฟนคลับก็ได้มาคุยได้มาเจอกันได้มารู้จักกันเนาะครับ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว นี่ไหม คนนี้มาปุ๊บเปลี่ยนเสื้อปั๊บเลยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมอย่างน้อยชาวกกอกเขาก็ได้รายได้แล้วเห็นไหม
ก็แล้วบุญ <laughs> ครับ ครับนั่นแหละ
500แล้วจ้า
ครับ
ซื้อ500แล้วเด้อ
ครับ
ทำบุญด้วย200นะคะ
ครับ
จ้า
ครับผมก็ทำบุญด้วยและ
มีโอกาส จะมาใหม่ค่ะ
ครับ